สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องนะครับมื้อนี้แอดมินสิพาพี่น้องนะครับ มาตามตัวเลขอ่าความฝันกับแม่คำนะครับ แต่ว่าตอนนี้นนทิยามาหอดก่อนแล้วตั้งกล้องถ่าแล้วนะครับเอ่อเพิ่นว่าถ่าพระเอกผู้เดียวว่าซั่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาหม่องนั่งก่อนเอาสวัสดีครับแม่คำครับ
จ้าหวัด
แม่
อ่า
ดีจ้ะจ้ะ
คำสวัสดีค่ะ
โอ้เกี่ยวเป็นบ่ถ่าเนาะว่ามันพากันถามกันแล้วแล้ว <laughs> ยันบ่ทัน <laughs> ฮอดใส่แล้วพา
บ่ทันถามแล้วหนูบ่ทันถามหยังหนูตั้งกล้องซื่อเนาะหนูเห็นลุงลงรถมาอยู่
ถามเพิ่นโอ้ท่านได้ถามบ่ บ่โอ้นึกว่า นึกว่าทายก่อนแล้ว
บ่ตั้งไว้ซื่อๆ
เจ้ผู้อยู่ไกลเนาะ
แม่คำงวดนี้ฝันแล้วบ่คะ
ฝันแต่เลขออกแล้วพู้นล่ะจ้ะ
อ๋อฝันแต่แล้วแล้ว
โอ้ฝันล่างหัวเลขเลยตอนนี้
หนูยากหลายหนูบ่โทรมาจักเที่ย
จ้ะ เออ มันก็ต่างคนต่างยาก
อืม
จักอาจารย์ใดแหน่สำนักใดแหน่โทรให้เป็นสะพานบุญให้ก็เลยว่าแม่
เออ
อืม
คำจั่งสิมาเอาถ่ายสดๆเอาก็เลยบ่โทร
แม่นนะ
เนาะลุงเนาะ
คันผู้อยู่ใกล้เขาก็มาทายมาถามกันมาตามมาเล่นเนาะมา
อืมบ่อยากโทรเนาะค่ะบ่จำเป็นก็บ่อยากโทรมา
ยามกัน อืมบ่อยากโทรแต่ว่าคันผู้อยู่ไกลก็เพิ่นโทรมาก็หาเที่ยเอ่อพระสงฆ์องค์เจ้าเพิ่นอยากสร้างอยากนั่นก็ลงให้เพิ่นเนาะ
ลงให้ผู้ใดเพิ่นอยากให้เป็นสะพานบุญให้ก็ช่วยหมดทุกวัดทุกอาจารย์นั่นล่ะค่ะ
อืม อยากเป็นสะพานบุญให้ อยากให้เป็นสื่อให้ก็ซอยทุกวัดนั่นล่ะตัวเลขเพิ่นก็เข้าดีอยู่มันก็มีเข้ามีหลุดนั่นล่ะ
แม่คำฝันว่าจั่งใดค่ะฝันให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ฟังนำแหน่
อั่น ฝันมื้อ อั่น เลขออกแล้ว ยามมื้อคืนแล้วเลยมาฝัน มาฝัน ฝันว่าได้ไปเก็บเห็ด ไปเก็บเห็ดก็ไปสองคนกับผู้หญิงนั่นล่ะ จักแม่นไทบ้านใดบ่รู้จักเขาเจ้าดอก พอดีไป อั่น เข้าไปโคก ก็ไปพ้อกันอยู่ในโคก อั่น ยายว่าซั้น ผู้ อั่น ยายนั่นเลยถามขึ้น มื้อนี้ข้อยสิถูกเลขอยู่เดะยายว่าซั้น ข้อยซื้อเลขไว้อยู่ ก็เลยบ่ปากดอกฟังแต่เพิ่นเว้า
อืม
ก็เลยว่า ยายข้อยสิถูกเลขอยู่เดะมื้อนี้ว่าซั้น ข้อยซื้อเลขไว้หลายอยู่ว่าซั้น เออ อั่น พอดีก็ ป๊าด ยายว่าซั้น เขาโทรมาหาข้อย ข้อยถูกเลขว่าซั้น
อื
อือ เขาว่าเลขออกสิบเอ็ดว่าซั้น
ม
อือ
เลขออกสิบเอ็ดติ
เออ ว่าเลขออกสิบเอ็ด ป๊าด ดวงสิบเอ็ดมาแล้วบ่ว่าซั้น
อันคนคนที่อันอันอยู่ในฝันแม่คำนี่ไทบ้านเดียวกันแม่นบ่ครับ
บ่ ไทบ้านอื่น แต่ว่าแม่ อั่นไปเก็บเห็ด
รู้จักกันอยู่แม่นบ่ครับ
บ่รู้จัก แต่ว่าแต่ว่าเป็น
อืม
เป็นคนก็สิเป็นคนนี่ล่ะ คือว่าเขาเจ้าไปเก็บเห็ด ก็เห็ดก็ได้อยู่จักแกงนี่ล่ะ มาแกงกินก็ได้ บัดนี้ โอ๊ย ยายว่าซั้น ข้อยเสียความรู้สึกว่าซั้น บัดนี้สิจ่ายข้อยครึ่งเดียวแหม
อืม
ข้อยถูกตั้งหลายแหม สิจ่ายข้อยครึ่งเดียวพะนะ
อืม
เอ้า เพิ่นคือสิจ่ายครึ่งเดียว เลขมันคือจั่งบ่ดัง คือสิจ่ายครึ่งเดียว ก็เลยว่าจั่งซี้ ผู้ขายนั่นสิจ่ายให้ข้อยครึ่งเดียว เลขพะเลขอันบ่ดังเด้เลขตัวนี้ว่าซั่น
เลขสิบเอ็ดดิ
เออเลขสิบเอ็ดโอ้ยแม่เลยว่าอั่นดวงสิบเอ็ดมาแล้วบ่งวดนี้คือได้ว่าว่าเลขสิบเอ็ดผู้หญิงล่ะว่าว่าซื้อหลาย
เอ้า
ว่าข้อยถูกอยู่น่ะยายว่าซั่นถูกอยู่
คือสิซื้อง่ายแท้เนาะ
อา
เลขบ่ได้กลับเด้
อา
กลับตัวนี้
กลับหม้องใดเลขสิบเอ็ด
<laughs> เออ
ซื้อ
กลับขึ้นไปซื้อไม้ให้มันได้หลายกว่าเก่า
<laughs> ว่าเขาจ่ายให้เพิ่นครึ่งเดียว
ซื้อบนซื้อล่างซื่อๆนี่แหล้ว
อัน
อืม
สำหรับคนทุนน้อยนี่
คืน
สุดยอดเลยหางเดียว
คืนรุ่นมา ก็มาฝันอันนั่นอีก อืม
ว่าอันนี้อันนี้คืนแรกนะครับ
เออ เออคืนแรก คืนที่สองมาก็มาฝัน เอ้า ผู้ใดเอาอัน นี่ไปไว้ในสางก็เลยวาจั่งซี้โอ๊ย
เป็น
ผู้ใดปล่อยจิโปมไปไว้ในสางคักแน่แท้ว่าซั่นดอก
โอ้จีโปมบ่
อั่นแม่ว่า เออ
ครับ
แต่ว่าคันแม่อั่นฝันเห็นจิโปมนั่นมันเป็นห้าห้าเดะแล้วที่แม่ฝันนั่น แต่ว่าบ่ทันตายจักโตดอก ผู้ใดเอาจิโปมไปหาไว้ในสางแม่ว่า
อืม
แต่ว่าก็แม่ก็ตีห้าห้านั่นล่ะ
เป็นเลขเบิ้ลทั้งสองคืนเลยตอนนี้
โอ้ จ้ะเลขเลขเบิ้ลจ้ะ
อ๋อครับ เป็นเลขเบิ้ลทั้งสองคืนนะครับ
อืม
หนึ่งหนึ่งกับห้าห้า
จ้ะมีสองคู่นี่ล่ะ
เป็น หนึ่งหนึ่งกับหาหาโอ้ซื้อง่ายทั้งสองคืนเลยบัดที่นี้
เออ บ่ให้ซื้อหลายดอกซื้อส่ำนี้ล่ะอืมก็มีเท่านี้ล่ะความฝันก็ได้
หนึ่งหนึ่งกับห้าห้า ส่วนตัวแม่ค้าแม่ค้ามักตัวใดค่ะระหว่างหนึ่งหนึ่งกับห้าห้านี่
มักหมดคุตัวน่ะอยู่ในนี้
เพราะเหตุผล
มักทั้งสองทั้งสองเทื่อเลยแม่นบ่ครับ
จ้ะ
เหตุผลมันซื้อง่ายบ่แม่มันบ่ได้กลับ
เพราะว่าอั่นเลขตัวนี้แม่เคยถูกนะ
อ
เลข
โอ้
ืม
ซุมนี้แม่เคยถูก
เลขหนึ่งหนึ่งห้าห้านี่ติ
จ้ะ
อืม หนึ่งหนึ่งกับห้าห้านะคะความฝันแม่ค่ำเพิ่นฝันต่องวด
ก็จักสิแม่นบ่แม่นเนาะก็ความฝัน
ฝันว่าเขาเจ้าว่าเลขออกแล้วสิบเอ็ด สำหรับเลขหาหาเพิ่นฝันว่าจิโปมอยู่ในสางนะคะเพิ่นตีเป็นหาหาเพิ่นว่าเพิ่นเคยฝันยามใดออกหาหานะคะ ให้เป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อพี่น้องเด้อมาลุ้นนำกันว่างวดนี้เลขจะเบิ้ลบ่นะคะ สำหรับคนทุนน้อยซื้อได้ซื้อง่ายนะคะบ่ต้องกลับซื้อบนล่างนะคะ
ลองเซิร์ฟเซิร์ฟเบิ่งนะครับ เด้อพี่น้องแยกออกเด้อครับ เด้อคืนแรกกับคืนที่สองนะครับฝันสองคืนนะครับ เด้อ คืนแรกนี่ฝันหลังหัวเลขนี่เพิ่นฝันว่า อืม ผู้ใดก็แม่ครับมีมี
ก็เจ้าไปเก็บเห็ดก็เลยไปพ้อกันอยู่ในโคก
เออเขาเจ้าไปเก็บเฮ็ดไปพ้อกันนะครับ
อืมเพิ่นเลยเว้า สู่ฟัง
ครับ มาเลขออกแล้วเลขออกสิบเอ็ด นะครับ แม่นบ่
จ้ะ
แม่นค่ะแม่น
บัดที่นี่คืนที่สองฝันว่ากี่ปม
จ้ะ
กี่ปมลงสั่งบ่เนี่ย
จ้ะจิโปมอยู่ในสาง
เพิ่นฝันว่า
อืม
สางบ่สางบ่มีน้ำดอก
ขี้โปมยามใดมันออกห้าห้า
สั่งบ่มีน้ำ
อืมสางร้างคือจั่งสางร้างนี่
กันกันตามลัทธิแม่ค้ำกันฝันแบบนี้เลขสิออกห้าห้าแม่นบ่ครับ
จ้ะ เคยฝันลัทธินี้
เป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่ง
แคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อ
รัฐบาลเด้อค่ะเด้อเพิ่นก็ฝันแบบนี้เป็นเลขเบิ้ลเลขซื้อง่ายนะคะงวดนี้เราก็ลองมาลุ้นนำกันจะเบิ้ลตัวใดหางใดนะคะ
ครับ ครับ
ขอบคุณแม่ค้ำหลายๆเด้อค่ะเด้อที่ให้แนวทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะคะงวดนี้ก็ขอให้ตัวเลขทั้งหมดนี่เป็นตัวเลขโชคลาภในงวดวันที่สิบหกกันยาสองห้าหกห้านะคะลุงเว้าอิหยังบ่ค่ะ
ครับก็จะก็จะฝากพี่น้องไว้นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางคันเลขเบิ้ลนะครับ เลขเบิ้ลแบบนี้คันเบิ้ลคันเบิ้ลแค่หนึ่งหนึ่งจังซี่พี่น้องก็ลองเจ็ดหนึ่งนำเด้อครับเด้อเพราะว่าเลขหนึ่งกับเลขเจ็ดตัวเดียวกันนะครับ อืม
หรือเจ็ดเจ็ด
กันกันไว้นะครับ
หรือเจ็ดเจ็ดเนาะ
แม่นก็กันกันไว้นะครับ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็บ่แน่นอนเนาะบางเทื่อมันก็ออกสิวๆไปจังหาหาจังซี่ก็ซื้อสองสองไว้นำนะครับ ตามลัทธิผู้อื่นนะครับ บางคนก็สิว่าจิปมก็ตีเป็นสี่ก็มีนะครับก็ซื้อสี่ศูนย์ก็นำก็ได้เพราะว่ามันลงไปในสางหรือห้าศูนย์ไปจังซี่นะครับ เพราะว่าลงไปในสางนี่สางมันกลมๆเนาะ <laughs>
เลขมันออกได้หลายรางวัลเนาะสิเว้าแล้วก็ได้มันออกได้หลายรางวัลบางท่านบางคนซื้อท้ายสิบเอ็ดอาจจะไปออกรางวัลที่ห้านี่จั่งซี้ก็ได้หรือสามตัวท้ายจั่งซี้ก็ได้
แม่นครับอืม ครับ
เพราะว่ามันออกได้หลายรางวัล
เนาะซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเราซื้อท้ายสิบเอ็ดไว้หรือว่าห้าห้าไว้ มันอาจจะเป็นเลขท้ายของรางวัลเอ่อรองลงไปก็เป็นได้ หรืออาจจะเป็นอันเลขหน้าเลขหลังก็ได้นะครับซื้อติดไว้ความฝันของแต่ละท่านแต่ละคนนี่ก็มักสิเป็นโชคลาภ
ความฝันแม่ค่ำก็มีส่ำนี้เด้อค่ะเด้อมีสิบ
ครับ
จ้ะ บ่ฝันหลาย
มีหนึ่งหนึ่งกับห้าห้านะคะในงวดวันที่สิบหกกันยาสองห้าหกห้าพิจารณาเด้อค่ะเด้ออาจจะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลอาจจะเป็นรางวัลใดรางวัลหนึ่งนะคะเพราะว่าเฮามาทายทำแต่ละงวดนี่ก็บ่คือกันนะคะอาจจะออกรางวัลใดรางวัลหนึ่งก็ได้นะคะ
ครับ บางท่านเนาะ บางท่านมาเอาความฝันจังสมมุติว่าความฝันของแม่คำจังซี่หนึ่งหนึ่งหรือห้าห้านะครับบัดนี้เพิ่นก็ไปลงทุนของเอกชนนะครับอ่ามันก็จ้อๆเด้บัดที่นี่อืมไปลงทุนของเอกชนนี่มันผัดจ้อๆบ่คือสลากกินแบ่งรัฐบาลสลากกินแบ่งรัฐบาลบางเทื่อเฮาเฮาซื้อสองโตจังซี่ห้าห้าลงท้ายแม่นบ่ครับ อาจสิเป็นตัวที่สามตัวหลักร้อย อาจสิเป็นเลขศูนย์จังซี่ก็ศูนย์ห้าห้าผัดไปออกเป็นเลขหน้าก็ได้เป็นเลขท้ายจังซี่ก็ได้นะก็เลยโชคดีนะครับ เพราะว่าคันเอกชนนี่ก็สิมีแต่รางวัลใหญ่เนาะสิมีแต่รางวัลใหญ่เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งแล้วก็เลขสองตัวแค่นั้นนะก็เลยเป็นฝันบ่ฝันบ่แม่นนะครับ แต่ว่าคันเฮาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนี่ก็สิบางเทื่อก็สิเป็นฝันแม่นเด้
แม่นมันออกได้หลายรางวัล
อืม มันมันไปหลายรางวัลนะครับ มีส่วนเกี่ยวข้องหลายรางวัล
มันตรวจมันตรวจได้หลายรางวัลทั้งสามตัวหน้าสามตัวหลังสิได้แล้วก็เลขท้าย
แม่นครับ ครับ
ก็ได้ หรือรางวัลที่สองที่สามที่สี่ก็ได้ บางครั้งคนมันดวงดีซื้อเลขสองตัวไปถือหกตัวก็มีแม่นบ่คะ
อืม
แม่นครับ
นะคะ ในคลิปนี้ก็มีหนึ่งหนึ่งกับห้าห้านะคะ ความฝันของแม่ค่ำนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเฮงๆปังๆนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ เอาลืมขอบคุณแม่ครับเอาขอบคุณแม่ครับหลายๆด้วยครับเด้อเอาหมู่ความฝันมาเว้าสู่ฟัง
โอ้โห
เอาสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีแม่คำพร้อมครับผมสวัสดีครับ
จ้า สวัสดี